สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสะพานไทยลาว เพียง สามร้อย เมตร เท่านั้นเองนะครับ ที่ดินจำนวน แปด ไร่ สอง งานนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้าง แปดสิบเจ็ด เมตร ด้านข้างติดถนนสาธารณะ ความยาวลึก สองร้อย กว่าเมตร แปลงนี้สวยเลยนะครับ วิวเขาล้อมรอบ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ผ่านเข้าไปที่น้ำตกเจ็ดคต แหล่งท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ รีสอร์ท และยังทะลุออกไปได้ที่ถนนมิตรภาพอีกด้วยนะครับตอนเช้าๆอากาศดีเย็นสบายยังมีหมอกอยู่นะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสะพานไทยลาวเพียง สามร้อย กว่าเมตร อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดคต น้ำตกโกกอีดก น้ำตกกระอาง อยู่ใกล้วัดวาอารามที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งนะครับ เช่น วัดป่าสว่างบุญที่มีพระนอนองค์ขนาดใหญ่ไว้ให้สักการะบูชากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต มีพระเจดีย์ห้าร้อยยอดที่สวยงาม และยังมีปู่ศรีสุโธนาคราช ย่าศรีปทุมมานาคราช ไว้ให้สักการะบูชากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภอีกด้วยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายทาง ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ถนนที่จะผ่านเข้าไปน้ำตกเจ็ดคต และน้ำตกกกอีดกนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมีชื่อเสียง ที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดีและนิยมมาเที่ยวกันเป็นประจำนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบ วิวเขาล้อมรอบ บรรยากาศเย็นสบาย ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่มีอากาศเย็นเหมาะสำหรับการปลูกไม้ผล เพราะจะทำให้ไม้ผลเติบโตและให้ผลผลิตอย่างดีด้วยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ วิวเขาล้อมรอบสวยมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การลงทุนนะครับ ถ้าหากท่านได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้จะสร้างกำไรให้ท่านอย่างมากมายเลยนะครับ สามารถทำได้หลายอย่าง ทำรีสอร์ท สวนผลไม้ ร้านอาหาร คาเฟ่ หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้จะผ่านเข้าไปทางน้ำตกเจ็ดคต ทะลุออกมิตรภาพได้นะครับ เดินทางเข้าออกที่ดินแปลงนี้ได้หลายเส้นทางมากเลยนะครับ เป็นที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่ง วิวเขาล้อมรอบ บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายด้วยนะครับในที่ดินได้ปลูกผลไม้ไว้ สองสาม อย่างนะครับ มีมะม่วง มีขนุน ขนุนไว้เสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภนะครับ และมีกล้วย ทำอะไรก็กล้วยๆง่ายๆ สะดวกสบายเลยนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างติดถนนสาธารณะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ส่วนด้านหลังใกล้แหล่งท่องเที่ยวสะพานไทยลาว ที่มีน้ำใสโขดหินสวย ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำกันเป็นประจำนะครับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ